สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะคะ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกสาม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยมีเนื้อหาดังนี้ สมเด็จพระ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิรลงกรณ์ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น บัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลได้มีรัฐมนตรีลาออกบางตำแหน่ง สมควรแต่งตั้งรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างและเพิ่มเติมบางตำแหน่ง เพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นายดอนปรมัตถ์วินัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่ง นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายอนุชานาคาไสยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายปรีดีดาวฉายเป็นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางนฤมลพินโยสินวัตรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองห้าหกสาม เป็นปีที่ห้าในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับรองสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ